สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่สส,สคลำพูนช้าวันนี้เรามาติดตามข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่22ถึงวันที่26พฤศจิกายน2564 <Wow. S 1> ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันที่22พฤศจิกายน2564เวลา9นาฬิกานางสาวศิริลักษ์ตั้งวรปัญญากุลสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนมอบหมายให้นางสาวชราพรสุนันตานักวิชาการแรงงานชำนาญการร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการระบบบริหารสถานการณ์รองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนณโรงแรมเลอเมอริเดียนจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายวรวิย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดเวลา10นาฬิการ่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบกิจการเพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายน2564 ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนจำนวน2แห่งพบการใช้แรงงานต่างด้าวรวมจำนวน8รายเวลา14นาฬิการ่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูนประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำพูนครั้งที่11ทับ 2, ประจำเดือนพฤศจิกายน2,564 ณห,ห้องประชุม2ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูนตำบลบ้านกลางอเอมืองลำพูนจังหวัดลำพูนโดยมีนายอนุพงศ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานโดยก่อนวาระก,การประชุมได้มอบเกียรติบัตรผู้ชนะการประกวดรางวัลการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบขวัญใจกสอรอประจำปีงบประมาณ2564 ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานวันที่23พฤศจิกายน2564เวลา8.30นาฬิกานาทีเข้าร่วมการฝึกอบรมตามโครงการฝึกอบรมเพื่อสร้างทีมสหวิชาชีพด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ภาคเหนือตอนบนระหว่างวันที่23ถึง26พฤศจิกายน2564น้ณห้องประชุมโรงแรมแอดนครพิงตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีพันตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรมเวลา13นาฬิกา30นาทีร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานในการตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการและให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช2541 ให้แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างจำนวน19ราย assa. เวลา9นาฬิก30นาทีร่วมตรวจบูราณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานและกอออรมนจังหวัดลำพูนตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบกิจการเพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายน2564ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนจำนวน2แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าวรวมจํานวน30รายวันที่24พฤศจิกายน2564เวลา9นาฬิกาเข้าร่วมปรชุมเชิงปฏนบัติการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก้ไขและป้องกันการจัดระเบียบสังคมในพื้นที่จังหวัดลำพูนณะห้องประชุมโรงแรมแกนป่าแอลลีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน มีหน่วยงานเข้าร่วมประชุม14หน่วยงานจำนวน30คนเวลา13 30นาทีร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูนครั้งที่50 2564เพื่อขับเคลื่อนภารกิจการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อและโรคระบาดในจังหวัดลำพูนณห้องประชุมจามเทวีสารการจังหวัดลำพูนโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุมเวลา9นาฬิการ่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบการเพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายนพุทธศักราช2564ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนจำนวน3แห่งพบการใช้แรงงานต่างด้าวรวมจำนวน27คน วันที่25พฤศจิกายนพุทธศักราช2564เวลา13นเขิกาเขาวมประชุมชี้แจงนายจ้างสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และชี้แจงมาตรการสวัสดิการที่พักอาศัยสำหรับลูกจ้างผ่านระบบ Zoom meeting ณห้องประชุมอาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีนายแพทย์สุผลตติยนันทพรนพายแพทยศสาธารณสุขจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการประชุมเวลา14นาฬิกาลงประชุมกับภาคีเครือข่ายประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือผู้แทนส่วนอุตสาหกรรมเครือสาพัฒและบริษัทการคุ้มครองผู้ประสบภัยจำกัดณห้องประชุมสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจััวดงลำพูนเพื่อช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาและลดการสูญเสียหรือบาดเจ็บนอกงานของลูกจ้างในสถานประกอบกิจาการเวลา10นาฬิกาตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจาการบริษัทบิก๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนสาขาลำพูนตำบลบ้านกลางอเภอเมืองจลำพูนได้ให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายความปลอดภัยในการทำงานอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพร้อมส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการเวลา13มาฬิการ่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานตรวจสอบนายจ้าง สถาประกอบกิจการเพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายนพุทธศักราช2564ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านทิจํำนวน10แห่งพบแรงงานต่างด้าวกลุ่มเป้าหมายจำนวน15คนวันที่26พฤศจิกายนพุทธศักราช2564เวลา8นาฬิการ่วมตรวจบุรณาการ กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานตรวจสอบนายจ้างสถาประกอบกิจการเพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าวตามมาติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายนพุทธศักราช2564ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮงจำนวน3แห่งพบการใช้แรงงานต่างด้าวจำนวน38ลายเวลา13นาฬิการวมรับฟังการประชุมชี้แจงการพิจรารณา ประเมินผลคะแนนสถาประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีพุทธศักราช2565ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนวันที่27พฤศจิกายนพุทธศักราช2564เวลา8นาิา30นาทีร่วมตรวจบูรณาการ กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและกอาาอลมนจังหวัดลำพูนตรวจสอบนายจ้างสถาประกอบกิจการเพื่อสำรวจแรงางานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่28กันยายนพุทธศักราช2564ในเขตพื้นที่อำเภอรีอำเภอทุ่งหัวช้างและอำเภอป่าซางพบการใช้แรงงานต่างด้าวจำนวน11คน สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ของสอสครำพูนได้ทุกสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะสสรอคุ้มครองสิทธิ์พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน